เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่คือเกม Minecraft นะครับผมX กับผม ไซเทค
ผม
คลอนะครับ นี่ โอเค วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft นะครับ
อ้าว นี่เกม Minecraft เหรอเนี่ยเพิ่งรู้
ใช่ ซึ่
ทำไมเกม Minecraft มีผลไม้ด้วย
งเป้าหมายของเรานี่มัน ยาวไกลยิ่งกว่า The End อีกนะครับ นี่คือมันยาวไกลยิ่งกว่า The End นะครับ เพราะว่า Achievement นะครับ ตรงนี้เราก็ จะเห็นแค่ Achievement ปกตินะครับ กดตรงนี้ครับ Ether ครับ ตรงนี้ Mr. Crayfish Mr. Crayfish กับอย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจครับ เราเน้นไปที่ 3 อย่าง 3 episode หลัก นั่นก็คือ ของไอ้นี่ ฮะ
การ ได้ Magical Core มา13อัน
เออ มึงลงไปยังไงอะไอ้ตรงนั้นอะ ลงไป
อะไร
ในไอ มึงขุดไอ้นี่มาด้วย เอาไอ้นี่มาด้วยขนแกะ
เราไม่ได้ไปเอาจาก Desert Temple
อ้าว จากไหนอะ
เราเอาจาก spawner มันมีทรายจมๆอยู่อะ
ไหนไหน ไหนวะไหนมึงอยู่ไหนเนี่ย เอาเป็นว่า กูเห็นมึงละ เห็นกูยัง หลังมึงอะ
ไหนวะ น่า spawner อยู่ตรงนั้นที่เป็นหลุมไว้
ไหนเอ้ยอย่าวิ่งเดี๋ยวมันหิว ไหน spawner
เนี่ย
โอ้โห มีทรายไหมมีทรายไหม เออเดี๋ยว
มี4 อันเนี่ย
อย่างนั้นเดี๋ยวกูตัดไม้ไปแล้วมึงไป อ่ะใครจะตัดไม้เดี๋ยว
เห็ด
หรือใครจะ
หูย
99ใครจะตัดไม้หรือใครจะอะไร
กองเห็ดโคตรดี
ใครไปตัดไม้แล้วใคร
เดี๋ยวกูตัดเอ้ยเดี๋ยวกูขอไปหาของก่อนเดี๋ยวตัดให้
มึงลงเป็นใช่ มึงลงเป็นแค่ Desert Temple อะ
สตรอเบอรี่ เชื่อ
ลงแบบกูอะที่เอาทรายแล้วต่อตัวลงไปอะ
ไม่รู้เหมือนกัน โอเคงั้นกูลงแบบนั้นก็ได้
จำได้
เดี๋ยวกูสุดทรายก่อน
เก็บไอ้นี่มาด้วยนะไอ้อะไรวะ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะขนแกะเออเก็บขนแกะมาด้วย
เฮ้ยเที่ยวเหยียบมันจะเป็นแบบไหนเป็น pressure plate หรือว่าเป็น
คืออะไรวะ
กับดักวะ
มันชื่อเป็นมันเป็นอะไรวายๆอะไรอย่างไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
กับดักที่เป็นเส้นๆอะ
เออแบบมันเอ้ยไม่ใช่ข้างล่างมันเป็นแบบไอ้นี่กูลืมไปเป็นแบบ
อ้าว มันอย่างนั้นเหรอ
pressure plate
อะไรอะ Invader
ระวังด้วย ไม่กูเข้าเองงั้นมึงไปตัดไม้เลย
เข้าไงเนี่ย
เดี๋ยว
มาถึงแล้วไม่ต้องละเข้าได้ละ
เจออะไรบ้าง
อุ้ย skeleton กับระเบิด
เจออะไรบ้างไม่ตอบกู
อุ้ยแทบตาย
เจออะไรบ้างในกล่องอะ
ยังไม่ได้ลงไปเลย แป๊บนึงหิว
ฮะมันตีได้แค่ 2 ครั้งเองนะเว้ย
เออได้ pooping stick ด้วยนี่หว่า
เอา
pooping stick
เอ้ยเอาไว้ไปตี Ender Dragon
เออกูใช้ตีไปแล้ว
เออสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่า Pooping Stick มันคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกันแล้วกัน
ได้มา3 อันเนี่ ย
Pooping Stick นี่มันคือเจ้านี่นะฮะซึ่งเป็น เชื้อเพลิงด้วยนะครับ <coughs> ซึ่งความสามารถของมันก็คือตีทีเดียวทุกม็อบตายหมดครับเพราะ damage มันถึง 9,500 มันเป็นมอสของโซมัสอาร์เมอร์ครับ แต่ข้อเสียของมันคือตีได้เพียง2ครั้งเท่านั้นนะครับ damage 9,500 แต่ตีได้2ครั้ง ขุดมาก็ดีจะได้ไประเบิดบ้านมึง
จะให้ขุด TNT ด้วยไหม Magical Core ทอง
ใช่มันเจอแต่ Magical Core
Magical Core อีกแล้ว
เป็นเพราะโซ มัสอาร์เมอร์ที่มึงให้กูลงอ่ะแต่มันก็ต้องขอบคุณที่มี
Magical Core อีกแล้ว
Pooping Stick นะครับ
อ้าว
ทำชุดเกราะได้ไหม
มี36อันแล้ว Magical Core
ตัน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 เอาอู้พังละ ไม่ต้องทำเราไม่เอาได้หรอก TNT อ่ะ
ขี้เกียจขุดแล้วขี้เกียจขุด sand เขาเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ sandstone
ตัดไม้ก่อน ขุดกล่องไปด้วยเลยจะได้ประหยัดไม้
ให้ขุดกล่องไปได้ไหม
ห้องครัวอยู่ไหน ก็บอกแล้วไงว่าแบ่งคนละครึ่ง
เอ้ยขอแบ่งให้กูด้วย
เฮ้ยกายมีรองเท้า
ขอถ้าสมมติมีรองเท้าขอแค่รองเท้าอ่ะ
กับหมวก แล้วก็แอปเปิล2กับแอปเปิล3กับขนมปังอีก2นะครับ เฮ้ยหวัดดีโอ้โห NPC อย่างเยอะ หวัดดี เฮ้ยใครอะ O X L X K What S สวัสดีครับผม X คอครับมา ชื่อตัวละครยังไม่ได้เปลี่ยนเลย เขาบอกมีอัปเดตไอ้นี่แล้วนี่อ้าวโตต่อหน้า อัปเดตของ Minecraft ไอ้เนี่ย เปลี่ยนชื่อได้แล้วอ่ะ มีเขาบอกเป็นอัปเดตใหม่
หึ
มันใช้ได้เลยอ่ะไม่แน่ใจว่าเขาเปิดให้ใช้ยังมัน เปลี่ยนชื่อไปเลยอ่ะเปลี่ยนตลอดกาลอ่ะ
เวอร์ชันอะไร
มันก็ไปเปลี่ยนดิ
ไม
ฮะ
่
ลงไปเก็บดิ
วูแม่งร่วงไปหมดเลยอะ
เอาก็ลงไปแบบวิธีกูดิ
ไม่เก็บไม่ทัน ไม่เอาเดี๋ยวเลื่อนรถ โอ้โห
เออ เอ้ย what's up สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมไปสกอร์ครับแหม ก็ลืมเปลี่ยนชื่อนะตอนแรก ผลผลิต
มันมีอะไรเพิ่มปะ
คืออะไร คืออะไร อะไรเพิ่ม
ผลผลิตมันเป็นปกติใช่ปะ
ปกติ
เป็นข้าวกับอันนี้ปกติใช่ปะ
แล้วก็
เออดีละ
มี cactus fruit อะ
ส้มแม่งยังไม่สุกเลย หอยทากน่ารัก
จะลงทำไมวะฮาเวดครับ What is มี desert เนี่ย
ซีวีด
desert garden เราได้ cactus fruit มา
ไหน Desert Garden
แล้วก็เจอเองอะ Greetings สวัสดี สวัสดีครับ แม่
อ้าวทำไมเบอร์รี่มาขึ้นในทรายอย่างนี้วะเนี่ย
ขุดมาแล้วมึงจะรู้เลยว่าได้อะไร ตอนนี้เราได้
Cactus fruit มึงกินเบอร์รี่หมดแล้วนะกูกินหมดแล้วนะ
จะ นี่มึงวิ่งเหรอเนี่ย
หิว เออ มันช่างเปรี้ยวเหลือเกิน อุ้ยเห็ดกินได้เยี่ยม
อย่าครับ
เห็ดนี้ไม่กินไม่ได้
ครับไม้ก่อน
อร่อย
Time to start ตืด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  Time to start แล้วล่ะ เอาเอ้ยไม่ลืมไปว่ามึงเอาขนแกะมาละ
โอ้โหแม่งทักกวนใหญ่เลยแคปเต็มหน้าจอ
อย่านะเว้ยออกมาช่วยกูตัดไม้เลย อยู่ตรงจุดเกิดอะ
อยู่ไหนอะ
มาหากูดิ
คาบขวานที่ไหนอยดิ อยาก assassin เดินมา
หาขวานเนี่ย จะเอาไหมอะขวานอะ
นี่อะไรอะ เยี่ยม
ครับ
ได้อาหารอีกแล้ว
ได้มาละขวานเอาป่ะ
เฮ้ยแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
เอาไป
ไปมึงไปเอาแอปเปิ้ลตรงนั้นดินั่นน่ะตรงนั้นอะ
โอ้โหแอปเปิ้ลเอ้ย
เอ้ยถ้าตีเอ้ยถ้าตีนานอย่าถ้าตีนาน
ทำไมวะ
แปลว่ามันยังไม่สุกแปลว่ามันยังไม่สุก
อ๋อ
ถ้าสุกแล้วมันจะตีทีเดียวได้เลย
ตัวคราฟไม่กูตีมายังวะเนี่ย กล้ามึงตีตัวคราฟไปแล้วเหรอ อ้าวชิบหายหายไปแล้วอ่ะ
ยังไม่ได้ตี
ไม่รู้กูลืมว่ากูวางไว้ตรงไหน
ฮะหายไปไหนจะบ้าเหรอนี่ไงอยู่นี่ไง
เดี๋ยวหาที่สร้างบ้านก่อนสร้างใต้ดินเนี่ยอุ๊ย
มาไว้
เนี่ยเดี๋ยวทำตรงเนี้ยเดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่หน่อย
เออ เดี๋ยวขุดไม้ก่อน
มาตัดตรงรอบๆกูดีกว่า มาเคลียร์ตรงเนี้ย
เดี๋ยวแนวต้นนี้
โอ้โห จะพูดใกล้ไมค์ทำมะม่วงอะไร
ต้นนี้เสร็จปูน
ครับโต๊ะค้ามาวางไว้ตรงนี้ด้วยไหมเหมือนเดิม โจ๊ะโจ๊ะ
โต๊ะครับ ข้างล่างโยมแล้ว เนี่ยโต๊ะครับ โต๊ะครับ
ปั๊บ
โต๊ะครับ
เฮ้ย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  ใส่ไปดิโต๊ะคราฟเองอะ อะไร
อ๋อกูรู้แล้วว่าไอ้นี่เอามาทำอะไรได้ สาหร่ายอ่ะ เราจะมาสอนนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราครับ
เอาปิดอันนี้ไปก่อน
ถ้วยมานะครับ แล้วก็เอาถ้วยมาวางนะครับ แล้วก็เอาสาหร่ายสองอันมาวางครับ
ซุปสาหร่าย
ปึ้งได้มาแล้วครับ
ลงไป
ไม่ใช่เออใช่ถูกแล้วดึงดึงดึง
ลงไปลงไป
อ๋ออ๋อ
ปั๊บปั๊บ
เอาสาหร่าย
ปั๊บปั๊บปั๊บอย่าไปขุด
เราไปหากินแล้ว
อย่าไปขุดก็ได้นะ
จะขุดทำไมอ้าวลืม
แต่มี
ไอ้ช่วยด้วยออกไม่ได้เออ
แต่มันมีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าโกเลม
เอาแถวๆนี้ก่อนนะแค่แถวๆเนี้ยแป๊บเดียว ดิน
เยี่ยมได้มาแล้ว time to mine มึงจะได้เสร็จ achievement มึงด้วยอ่ะ
เดี๋ยววางกล่องให้แป๊บนึง
โอเค
เราไม่ในเรื่อง achievement หรอกเราช่วยอย่างเดียว
โอเคตรงนี้แหละ
แถวนี้ต้นไม้ก็
ตึ๊ดตึ๊ดเอาหลบหน่อยดิ อ้าว <laughs> มันไม่โหลด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เอ้า
อะไร
ตรงนี้ดิเนี่ย
วางอะไร วางตรงนี้
วางที่
ก็ใส่โต๊ะคราฟไงแล้วตรงนี้ก็ใส่หินอีก
กล่องไง แล้วตรงนี้จะเว้นไว้ทำอะไรล่ะ
มันโอ้ย
โอ้เออตรงนี้ใส่หินยังพอตรงนี้แม่งใส่ตัวเขาทำไมมันใช้ได้มันใช้ร่วมกันได้
มี have a baby ด้วยเหรอเนี่ย ขี้กว่าที่ตัว มันมี have a baby ด้วย
ฮะ
ลืมไปว่าจะเผาหิน
อืม
ตัดตาแน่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 แต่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 แน่แน่แน่แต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 ่ตึ๊ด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  เราได้หินมาแล้ว
อ้าวขวาน
เยี่ยม ไปเผา ได้มา11อัน หินเลยครับพี่น้อง โอเค เอานี่มาชาโคล ครับเป็นทอช
อ่ะ
โอ้ทำไมมันขุดแบบนี้วะเนี่ย
<laughs> มึงก็ดูที่ขุดกูดิ
อะไร ดูแป๊บ เหล็ก เอ้ยมึงเอามาจากไหนอะ
ก็เอามาจากดันอ่ะจำไม่ได้ว่าดันในทะเลทรายหรือว่าอะไร
มึงเอาเหล็กไปเก็บก่อนเอาไว้ขุดเวลาสำคัญสำคัญใช้หินไปก่อน
ค้าไปแล้วอ่ะ เออเออเออ
ทำไมแม่งไม่ขุดเป็นสองด้านวะเนี่ย
แกะมันเข้ามา
นั่นแหละเลี้ยงไว้ ตั้งชื่อเลย คีปเปอร์มันเข้ามานี่ แกะเข้ามาดีแล้วไม่ใช่คีปเปอร์
ขุดเหล็กเก็บไว้ก่อนนะ
เอ้ยตัวอะไรวะ ผี
เฮ้ยผีปิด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 เร็ว
ปิดปิดอุ้ยเฮ้ย ขอบใจนะเจ้าแกะนายชื่ออะไรอะ แม่งไม่บอกชื่อด้วย ยิง
กูหลุด
อ้าวเฮ้ยหินใครวะเก็บ
หินกูไปครับ
โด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 ดีโดโดโดดีโด โดโด
โดโดดีโดดีโดดีโด
โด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 
ไอ้สัส
โดเรียบร้อยละ
<coughs>
โดโดดีโดดีโด โดโดดีโดดีโดดีโดอุ้ย
อย่า
ทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ ตัวผีมันทำได้แหละทำอะไรได้วะ W R A I
ขึ้นไปดูดิ
T H มันทำอะไรได้วะ
ไปเจอแล้ว
มันใช้ได้กี่ครั้งเนี่ย12ถ้าแบบขุดได้อีก12บล็อก
ถ้าผีโดนแบนจะเป็นอะไรปะวะ
ตายดิ คิดเอาเองอะ โดโดดีโดดีโดดีโด อ้าวหมดแล้ว
ไอ้สัส
ปับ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  ปับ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  โอ้
โหมึงเล่นซะมืดเลยนะ ข้างบนก็ไม่ปักปักแต่ข้างล่าง
<laughs> เออโทษโทษโทษกูถูกไปแล้ว ทำแท็บดอดีกว่า สวัสดีแก แกพูดได้ไหมเนี่ย ไหนเราพูดสักคำดิ พูดสักคำครับ พูดสักคำครับ ไม่พูดเหรอ เอารองเท้าอ่ะ เอาไป อ้าวโอเคงั้นกูใช้เอง ฟับ ฟับ แล้วก็ ฟับนี่ครบเซต อุ้ย เอาบ่ You want to fight ดาบไม้นะเว้ย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
Let them fight.
โอ้ย ค้างค้าง
Yeah, let them fight. ถ้าเราไม่ไปหา EXP นี่ก็คงเลเวลไม่อัพใช่ไหมเนี่ย What is โอ้เหล็ก อุ้ยอุ้ยขุดเหล็กแล้วได้ EXP ด้วยเออ thank you เสร็จกูละ
เอ้าเมาส์ค้างเอ้า เจอโคเจอ
99 ไอ้มอส
การ
level up ไม่ว่าจะขุดแร่อะไรมันก็เพิ่มหมดเลยว่ะ
เจอโคอะ
ทำไมอ่ะ ขุดดิบอกกูทำไม
การกูเจอโคอะ
ตับตับ แตบแตบ โอ้ โอ้ yeah hell yeah เฮ้ยเช้ายังวะ ไปดูดิ เอ้ยเช็คให้กูดูหน่อยว่ามันเช้ายัง เฮ้ย ได้ยินไหมเนี่ย เช็คให้ดูดิว่าเช้ายัง
หึ
โอเค งั้นตัด part กัน